รีวิวหลังดู Alien Romulus ครับ ความรู้สึกหลังดู Alien Romulus เป็นไงบ้างครับ
ความรู้สึกเหรอครับ
ครับผม
ผมว่ามันเป็นหนังที่แบบสานต่อเนาะ สานต่อจากภาค
อือฮึ
หนึ่ง กับ สอง ครับ มันอืม
อืม
ที่ดูนะ ภาค สาม ภาค สี่ นี้มันก็จะมีคร่าวๆบ้าง แต่ไม่ชัดเจนเหมือน
อือฮึ
ภาค หนึ่ง ภาค สอง ครับ อ่าความรู้สึกเหมือนแบบเราได้ย้อนไปแบบเหมือนดูหนังเก่าๆเนาะ
อืม
ยุคเก่าๆนะครับ
อือฮึ
ที่แบบไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรมากมาย
อืม
อ่า
ฉากที่ชอบ ฉากที่ชอบในเออ
ฉากที่ชอบเลย
ฉากที่ชอบเลย
โอ้โฮ ชอบมากตรงที่แบบเอเลี่ยนนะ กำลัง เอเลี่ยนตัวเล็กๆอะ
อ๋อยังไม่
กำลัง กำลังแหวกอก กำลังฉีก
อา
ตึ๊บ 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 ตึ๊บ
อ๋อ
แล้วก็ฉากอีกฉากหนึ่งนะ ไอ้ที่มันเอาตัว ไอ้อะไรนะสแกน
สแกนอา
อ่ะสแกน ตัวเอ็กซเรย์ที่เป็นเครื่องเอ็กซเรย์ สแกน ตึ๊บ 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 เนี่ย โอ้โห ชอบมาก
เออ อันนี้เป็นเรื่องแปลกใหม่มากเลยเนาะ
ตอนนั้นอ่ะเออใช่ครับ
คือมีมัน มันประยุกต์ใช้กับ กับหนังปัจจุบันได้ดีมากเลย
อ่าใช่
การเอาเครื่องสแกน หรือว่าเป็นเทคโนโลยีเอามาแบบได้ให้เห็นถึงเอเลี่ยนที่อยู่ภายในร่างกาย
เออ อ่า ใช่ครับ แล้วผมก็อีกฉากหนึ่งที่ผมชอบคือ
อืม
ฉากตอนยิง
อืม
ตอนที่นางเอก นางเอกครับ อยู่ทางตันละ
อือฮึ ๆ
อ่าแล้วแบบต้องสู้ละ ต้องสู้ต้องยิงละ
อือฮึ
เล็งกับปืน ปึ๊ก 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 ไอ้ปืนที่มันเล็งได้อะ
อา ๆๆ
เล็งอัตโนมัติอะนะ
อา
ยิงปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง ครับ โอ้โห ฉากนั้นแบบสุดยอดมาก สนุกมันครับ
เป็นปืนที่ปรับ
ใช่
โฟกัสได้โดยอัตโนมัติ
โฟกัสได้ ผม เราลืมบอกผู้ชม ใครที่ยังไม่ดูขอกด skip ไปก่อนนะครับ อันนี้มีอาจจะมีการสปอยได้นะครับคน
อ๋อ คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาสปอยล์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์นะครับ
อ่า ครับ
ก็สามารถที่จะกด skip ผ่านไปได้เลย
ใช่ครับ
โอเค สำหรับผมนะครับ หลังจากที่ดูแล้วเนี่ย
ยังไงคุณ
ผมมีความรู้สึกว่า
คุณรู้สึกไง
ผมได้กลับย้อนวัยไปดูเทคนิคการสร้างแบบเก่าๆ
อ่า
ใช่ เพราะว่า ซี จี เรื่องเนี้ยมันน้อยมากนะ
อืม ใช่
เอ่อ ที่ ที่ ที่จะ ที่จะแบบนำมาสร้างเป็นตัวเอเลี่ยนเลยอะ เขายังใช้เทคนิคแบบโบราณอยู่
อ่า ปั้นแบบเหมือนปั้นหุ่น
เออ เหมือนปั้นหุ่น
ปั้นหุ่นขึ้นมา
แล้วก็เทคนิคเดิมๆที่แบบว่า
อืม น้ำน้ำลายไหล
น้ำลายของเอเลี่ยนไหลเนี่ยก็คือรู้ได้เลยว่าไม่ได้ใช้ ซี จี แน่นอน คืออาจจะเป็นใช้น้ำหรือแบบ
เหมือนแบบน้ำผสมเจลอะไรสักอย่างให้มันให้มันหนืดๆหน่อยให้มันไหลๆอย่างเงี้ยครับเออ
อะไรสักอย่างอ่ะ เออมันยังมีความรู้สึกว่าเราได้ดูหนังเก่า ใครที่ชอบเอเลี่ยนภาคแรก หรือว่าภาคที่สองที่สามเนี่ย
อ่า
ผมยังพูดเหมือนแชมป์ว่า เฮ้ย มันเหมือนเราได้แบบ
มันได้บรรยากาศแบบเก่าๆ
ใช่ฮะ
แบบเหมือนยุคเก่าๆ
เออ
ยุคเก้าศูนย์ ยุคสองพัน นะครับ
เขาบอกว่าเฟเด
อืม
อัลวาเรส เนี่ย สร้างได้แบบเคารพต้นฉบับด้วยแล้วก็
อ่าใช่ สานต่อ สานต่อ
สานต่อเคารพต้นฉบับแล้วก็สานต่อ
ครับ
แล้วก็นำพวกวัตถุดิบเดิมๆอะกลับมา
อืม
อย่างเช่นไอตัวที่ขยุ่มหน้ามันเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
จำได้ไหม Facehugger
เออ Facehugger นะครับทุกคน
เออไอตัวขยุ้มหน้านะครับ
ไอ้ที่เหมือนแมงมุมอะ เวลา เวลามันควบหน้าแล้วมันจะเอาไข่
เออมัน
รังไข่เข้าไปใน ในท้องอะ
ใช่
อา
กลับมานี่ไม่ได้กลับมาแค่ตัวเดียว มันกลับมาเป็นคอกเป็นฝูงคือแบบ
มาเป็นฝูง เป็นฝูงครับ
พร้อมที่จะแบบขยุ้มหน้าทุกคน
มีเป็นร้อย ๆตัว
เออผม ผม ผมว่าแบบ เออ เขาเคารพต้นฉบับ แล้วก็มัน มันดูน่าเกลียดน่ากลัวมากกว่าภาคแรกด้วย
อืม ใช่
เอ่อ เทคนิคอะไรปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะล้ำยุคไปกว่า
อืม ล้ำยุคไป เออล้ำ
เออ
ล้ำยุคเกินไปครับ เพราะว่า
อา
เหมือนที่เรา เขา เหมือนที่เขาเอา เอเลี่ยนเนี่ย เขาก็ทำเป็นปั้นหุ่นเอา เหมือน Jurassic World Jurassic Park นะครับ
ใช่ ใช่ๆๆ
อ่าเหมือนกันเลย ปั้นหุ่นแล้วมาขยับ
อืม
อา
อันนี้ก็คล้ายกัน แล้วก็การดำเนินเรื่องนะครับ ผมบอกว่ามันแหวกไปเลยครับ
อา
อันนี้จะเล่าถึงกลุ่มวัยรุ่นที่ไม่อยากอยู่ในดาวเดิมเมืองเดิม
อา อา
แล้วก็พยายามที่จะหนีดิ้นรนในการเอาตัวรอดจากเมืองเดิมเนี่ย
อืม
มันเป็นเมืองที่แบบว่า
เป็นเมืองแบบรกร้างแล้ว
รกร้างแล้วแล้วก็เสื่อมโทรม
มันเริ่ม ซุมันเริ่มเสื่อมโทรม
อะไรเงี้ยมันเริ่มเสื่อมโทรม
ครับ
มันเริ่ม
อา แบบ
รกร้าง แล้วทีเนี้ยเขาก็พยายามที่จะหนีออกจากดาวเนี่ย ต้องไปเอาพลังงานเชื้อเพลิง ก็คือไปขโมยบน
อา
ยานที่มีเอเลี่ยนอยู่นะครับผม แล้วก็ฉากที่ผมชอบที่สุด น่าจะเป็นฉากของการ การสร้าง สร้างภาพอะ มันสวยมากอะ คือแบบวงแหวนล้อมรอบดาว
อืมใช่
หรือว่าเป็นภาพยานอวกาศที่ ที่มัน มันสวยอะ เออมัน
เออ
มันดูมีการคิด มีการดีไซน์ แล้วผมชอบฉากดวงดาวที่แบบมีวงแหวนล้อมรอบ เฮ้ย อันนี้สวยจริง
เหมือนไม่ ดวง ดวงดาวมันเหมือนดาวเสาร์นะ
ๆ เออ คล้ายๆดาวเสาร์นะเออ
ใช่ดาวเสาร์ แต่แบบมันไม่ใช่ดาวเสาร์อะครับทุกคน
อา ครับ อีกชอบ อีก อีก อีกฉากหนึ่งที่ผมชอบ ก็คือการที่นำเอเลี่ยนอะ
อา
มาดัดแปลงสายพันธุ์ต่างๆ
อา ใช่
ใช่
ตอน ตอนสุดท้าย
ใช่ มันจะคล้าย ๆกับการที่แบบว่า
นะครับ
การฉีดยาที่มีเอเลี่ยนเนี่ย
อา
ลงไปในหนู ลงไปในคน
อา แล้วก็จะแปลงสายพันธุ์
ผลลัพธ์ที่ออกมา
แล้วก็ แล้วมันก็จะแปลงสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ต่างๆอา
เออ ใช่ ซึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยมันมีการ ครีเอต นะ คือแบบมันไม่ได้เข้าแค่มนุษย์อย่างเดียวนะครับ มันยังเข้าไปที่สัตว์ด้วย
อืมใช่ครับ
ตรงเนี้ยเรียกได้ว่า โอเคเลย แล้วอีกฉากหนึ่งที่ชอบ ชอบหลายฉากเลย ฉาก
ฉากไหนครับ?
น้ำกรด
ไอ้ตรงเลือด
<laughs> ฉากฉากน้ำกรดนี่คือ
เลือดมันใช่ไหมครับ?
ตามจริงขอสปอยล์นิดหนึ่งว่าฉากน้ำกรดคือฉากที่นางเอกเนี่ยยิงตัวเอเลี่ยนแล้วน้ำกรดอะลอยอยู่ในอากาศ
อา
เพราะว่าไม่มีแรงโน้มถ่วงไง
มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นเลือด เลือดเอเลี่ยนมันเป็นกรด
เออใช่ๆ
อาเลือดเอเลี่ยนลอย
ต้องบอกอย่างงี้ก่อน
พอ พอไร้แรงโน้มถ่วงเนี่ย เลือด เลือดมันก็จะลอยตามอากาศ
อา โอเค
อ่านางเอกก็จะเอาตัวรอด
นั่นแหละ นั่นแหละฉากที่ผมชอบ
ตรงนั้น นะครับ
ก็คือ อะ ทีนี้มาให้คะแนนกันครับคุณแชมป์ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปแล้วตอนเนี้ย <laughs> ให้คะแนนสำหรับ Alien Romulus ครับ แชมป์ให้เท่าไหร่
ผมให้ แปดจุดห้า
อื
อ่า
ม
กับความที่ชอบยุคเก่าๆนะครับ ใครที่ชอบหนังยุคเก่าๆเนี่ย
อืม
อย่างเช่นยุค เก้าสิบ เนี่ย เอเลี่ยนหนึ่ง เอเลี่ยนสอง เอเลี่ยนสาม เนี่ย
อืม
ต้องเรื่องนี้เลย
อืม
ต้องเอเลี่ยนภาคนี้เลย
ใช่
เหมือนย้อนกลับไปดูเอเลี่ยนหนึ่ง เอเลี่ยนสอง เลยเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็ชอบความตื่นเต้น นี่ อันนี้คือคุณได้ตื่นเต้นตลอดเวลาเลยนะ
อา อือฮึ
มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่แบบเราต้องเงียบ และต้องทำอุณหภูมิตัวเอง
อือฮึ อือฮึ
ให้มันคงที่กับอุณหภูมิห้อง
อื
อย่างนั้นไอ้ facehugger เนี่ย
ม อืม
มันก็จะได้ยิน อ่า พอมันได้ยินเนี่ย หรือมันจับอุณหภูมิเราได้เนี่ย
อือฮึ
มันก็จะวิ่งมาหาเรา
อืม
อ่า จริง facehugger นี่มันตาบอดนะ ผม ตอนแรกผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันตา ตาบอดมันจับได้แค่อุณหภูมิกับเสียง
อา ๆ โอ้โฮ อา
อ่า
โอเค ให้ แปดจุดห้า
ให้ แปดจุดห้า
สำหรับผมนะครับ หลังจากได้ดูเอเลี่ยนแล้วเนี่ย ผมให้ แปด
ทำไมครับ
ผมให้ประมาณ แปด คือผมไม่ได้เป็นแฟนคลับเอเลี่ยนนะครับแต่มีความรู้สึกว่าภาคเนี้ยที่ให้คะแนน
น่ะ
แปด นี่ ให้ในส่วนดีก่อนเนาะ ส่วนดีคือมีการลุ้นระทึก
อา อา
สนุก แล้วก็มีการนำหลายเชื้อชาติเนี่ย ดูสังเกตจากตัวละครนะ
อืมใช่
ไม่ใช่แค่
ไม่ใช่แค่
เป็นชาว
คนผิวขาวดีกว่า
คนผิวขาวอย่างเดียว
อาไม่ใช่คนผิวขาวอย่างเดียว
เออ มัน มัน มันมีทั้งคนเอเชีย
อา เอเชียด้วย
มีคนยุโรป มีแบบ
อา
คนที่เป็นลูกครึ่ง
ครึ่งด้วย
แล้วก็มี มีความหลากหลายทางด้านแบบ แบบชาติพันธุ์อะเออเชื้อชาติ
อาใช่
มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ก็ผม ผมให้คะแนนตรงนี้ด้วย เขายังหยิบยกตรงนี้มาแล้วก็ความสนุกความมันนี่คือแบบ
อืม อาใช่ครับ
รับประกันว่าเยอะมากจริงๆ เออ ส่วนคะแนนที่หักเนี่ย ก็ไม่
ก็มีส่วนเล็ก ๆ น้อย ๆ อะเนาะ
เออ ผมอาจจะไม่ชอบฉากบางฉากนะ
น้อย ๆบ้าง
ฉากบางฉากที่คือพิลี้พิไล
อา
ใช้คำนี้ดีกว่า คือ
พิลี้พิไล
ถ้ามึงทำอย่างเงี้ยมึงจะไม่ตาย
<chuckles>
แต่มันเลือกที่จะทำแบบนี้ไง
เออ
คือแบบ เฮ้ย เราควรจะหลุดพ้นจากตรงนั้นแล้ว บางฉากก็ไปยืนมอง ทำซึ้งใส่กัน
เออ
ทั้งที่มึงควรหนีเอเลี่ยนแล้วต้องหนีจากตรงนั้นแล้ว
ทำไม ทำไมไม่หนีใช่ไหม
เออ ทำไมต้องหนี
ทำไมไม่หนี
ทำไมคุณต้องหนีจากตรงนั้นแล้ว
เออ
แต่คุณพิลี้พิไลนั่งมองตากัน
อา
เอเลี่ยนมาจ้วกท้องดึงไปจบเลย
จบเลยตาย
เออ หรือบางฉากมัน มันดูโง่ๆไป <laughs> ใช้คำนี้นะ
อา
ขออนุญาตใช้คำนี้ว่า
เคยแบบ ตายง่ายไปหน่อยเอาจริง
ใช่ตายง่ายไปครับ คือแบบว่า เฮ้ย เรา เราต้องหนีแล้วจากฉากเนี้ย แต่คุณเลือกที่จะไปมอง
ๆอืม
ตัวอ่อนของเอเลี่ยน ก็โดนน้ำกรดราดไปตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยอาจจะเป็น
อา ครับ
คะแนนที่หักไป แต่ก็คือโดยรวมแล้วสนุกดีมากครับผม
เป็นอ่า เป็นหนังที่ดีเลยนะครับ
ใช่
ใครที่ยังไม่ได้ดูเข้าไปติดตามดูได้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
ครับผม เข้าวันที่เท่าไหร่
เข้าแล้วเมื่อวานวันที่ สิบห้า
โอเค
สิงหา
หืม ใช่ สิบห้าสิงหาโอเค
สิงหาสิงหาสิงหา เอ
ถามแยบก่อน
อ
โอเคครับ ลาไปก่อนครับ หนังติดฟันครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ